กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมนะ ก็สวัสดีกับช่องหนอน Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวรถนะ นี่ครับ 110 i ตัวใหม่ครับ 2023 นะทุกคน นี่ เดิมๆนะครับ เดิมๆหมด ใครอยากจะ อยากโปรโมทก็โปรโมทได้ครับ ช่อง YouTube ผมมาเลยครับนี่ ก็ขออภัยนะครับ ไม่ลงคลิปมาเป็นปี <laughs> เพราะว่าไม่ว่างครับนี่ เดิมๆครับ แต่ไฟเลี้ยวแต่งนะทุกคน นี่ให้ดูรอบรอบคันนะ แต่ถ้าออกเงินสดนี่ก็ประมาณ40,000 เอ้ 47,000นะ แต่ถ้าผ่อนก็ไม่รู้เท่าไหร่ครับ นี่ ทะเบียนนี่ครับ นี่เดิมๆนะ จะได้ฟังเสียงนะก็เดิมๆครับ นี่เสียงเดิมๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปรถคันนี้เนี่ย คันนี้ให้ดูครับ แต่ผมตอนนี้ยังไปเที่ยวไม่ได้นะ เที่ยวได้แต่ไปไกลไม่ได้นะทุกคนก็ต้องมีใบขับขี่ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยว นี่ไฟเลี้ยวครับ นี่ นี่ครับ นี่ติดทั้งหมดครับ นี่ครับ นี่ ที่ตั้งโทรศัพท์ผมก็มีนะทุกคนนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะลงคลิปรถคันนี้ให้ดูตลอดนะทุกคนก็ไม่มีอะไรจะลงให้แล้ว นี่ครับก็ถ่ายคลิปรถ ไปไหนผมก็ถ่ายให้ดูก็ได้ครับ เพราะว่าผมไปไกลไม่ได้นะ เพราะว่าใบขับขี่ยังไม่มีครับ 18 ก่อนครับ ตอนนี้ผมอายุ 17 ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ ใครอยากสปอนของอะไรแต่งมาก็สปอนได้นะทุกคน ไม่ว่ากันครับ นี่ ก็ทุ่งนาใครก็ไม่รู้ครับ มาแอบถ่ายกันครับ นี่ครับ ทรงครับ ใครอยากสปอนอะไรแต่งมาก็ เดี๋ยวผมโปรโมทให้เลยนะ นี่ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนอน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม